โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ 5 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @at11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน 8 คู่เหมือนเดิมนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับอย่างคู่ยูเครนนะครับพบกับฝรั่งเศสนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 นะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @at1 เท่านั้นนะครับต่อไปมาดูคู่ที่2นะครับอิตาลีนะครับพบกับเอสโตเนียนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 นะครับและคู่ที่3นะครับหมู่เกาะแฟโรนะครับพบกับโครเอเชียนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 เช่นเดียวกันนะครับ และคู่ที่4นะครับอย่างคู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับพบกับโคโซโวนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 นะครับ และคู่ที่5นะครับสโลวีเนียนะครับพบกับสวีเดนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:45 เช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับอย่างคู่ออสเตรเลียนะครับพบกับนิวซีแลนด์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 4:45 นะครับ และคู่ที่2นะครับอินโดนีเซียนะครับพบกับไต้หวันนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับต่อไปมาดูคู่สุดท้ายนะครับ อย่างคู่โรมาเนียนะครับพบกับแคนาดานะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 01:00 นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ